ถึงได้ซูบผอมอย่างนี้
มหาบพิตรกลับมาแล้วหรือ เรามีทุกข์หนักอันเรียกว่าความรักเกิดขึ้นในใจ จึงเป็นดังนี้มหาบพิตร
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงสอบถามสาเหตุที่กระทำต่อผู้ทรงศีล
ถึงได้ซูบผอมอย่างนี้
มหาบพิตรกลับมาแล้วหรือ
ก็ได้รับคำตอบอันสะเทือนใจยิ่ง
เรามีทุกข์หนักอันเรียกว่าความรักเกิดขึ้นในใจจริงจึงเป็นดังนี้มหาบพิตร
เรื่องทั้งหมดเป็นความ เราไม่สามารถพูดเท็จได้
ที่แท้เนี่ยความเจ็บปวดของอาจารย์เนี่ยเกิดเพราะหลงรักพระนางมุทุลักขณานี่เอง
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงสอบถามสาเหตุที่กระทำต่อผู้ทรงศีลก็ได้รับคำตอบอันสะเทือนใจยิ่ง
เป็นเช่นนั้นมหาบพิตรจะลงโทษเช่นไรก็ได้อาจารย์ก็ยอมสิ้นเรื่องทั้งหมดเป็นความจริง
หามีโทสานุโทษใดสำหรับท่านไม่
เราไม่สามารถพูดเท็จได้
ที่แท้เนี่ยความเจ็บปวดของอาจารย์เนี่ยเกิดเพราะหลงรักพระนางมุทุลักขณานี่เองเสร็จแล้ว
พระฤาษีผู้ทรงคุณวิเศษบัดนี้ร่ำหาสตรีเป็นเช่นนั้นมหาบพิตรจะลงโทษเช่นไรก็ได้อาจารย์ก็ยอมสิ้น
เราต้องช่วยท่านให้ได้ ต้องช่วยท่านให้ได้ หามีโทสานุโทษใดสำหรับท่านไม่
พระเจ้าพรหมทัต นำเรื่องราวทุกข์ใจของพระฤาษีมาปรึกษากับพระนางมุทุลักขณาพระมเหสี
เอ้ย พระฤาษีผู้ทรงคุณวิเศษบัดนี้ร่ำหาสตรีเสียแล้วเราต้องช่วยท่านให้ได้รู้ไหม
อืมต้องช่วยท่านให้ได้
พระฤาษีเนี่ยกำลังทุกข์ใจกับความรักที่มีต่อเธอจนมิอาจรวบรวมสมาธิได้ดังเคย
พระเจ้าพรหมทัตนำเรื่องราวทุกข์ใจของพระฤาษีมาปรึกษากับพระนางมุทุลักขณาพระมเหสี
พี่คิดอุบายที่จะทำให้ท่านกลับมาดังเช่นเดิมได้แล้ว แต่อยู่ที่น้องหญิงเนี่ยจะช่วยหรือเปล่า รู้ไหมพระฤาษีเนี่ยกำลังทุกข์ใจกับความรักที่มีต่อเธอจนมิอาจรวบรวมสมาธิได้ดังเคย
เพราะน้องแท้ๆที่ไม่ระวังตนให้ดี ทำให้ตบะท่านเสื่อมไปเสด็จพี่บอกมาเถิดว่าจะให้น้องช่วยอย่างไรน้องยินดีทำถวายทุกอย่างเพคะ
พี่เนี่ยคิดอุบายที่จะทำให้ท่านกลับมาดังเช่นเดิมได้แล้ว แต่อยู่ที่น้องหญิงเนี่ยจะช่วยหรือเปล่า
วันต่อมาสองพระองค์ก็ทำตามแผนที่วางไว้
เพราะน้องแท้ๆที่ไม่ระวังตนให้ดี ทำให้ตบะท่านเสื่อมไปเสด็จพี่บอกมาเถิดว่าจะให้น้องช่วยอย่างไรน้องยินดีทำถวายทุกอย่าง
คือนิมนต์พระฤาษีมาเพื่อรับตัวพระมเหสีไปอยู่ด้วยกัน
ฟังพี่นะมุทุลักขณา
เพคะ
น้องนี่ต้องทำตามแผนการของเราให้ดีเพื่อคืนสติให้ท่านอาจารย์ไปเถอะ
วันต่อมาสองพระองค์ก็ทำตามแผนที่วางไว้คือนิมนต์
ท่านมารออยู่แล้ว
ในที่สุดความรักของเราก็สมหวังน้องหญิงของพี่
พระฤาษีมาเพื่อรับตัวพระมเหสีไปอยู่ด้วยกัน พระเจ้าพรหมทัตถวายพระมเหสีแก่พระดาบสเป็นการลับเฉพาะ
ฟังพี่นะมุทุลักขณา น้องนี่ต้องทำตามแผนการของเราให้ดีเพื่อคืนสติให้ท่านอาจารย์ไปเถอะ
ทั้งยังถวายบ้านหลังเล็กๆให้ที่ริมกำแพงวัง
ท่านมารออยู่แล้ว
ไปกันเถิดน้องหญิงความรักของเราก็สมหวังน้องหญิงของพี่
ในที่สุด น้องนางที่รักของข้าไปครองเรือนกัน
พี่จะทำให้เจ้ามีความสุขที่สุด
พระเจ้าพรหมทัตถวายพระมเหสีแก่พระดาบสเป็นการลับเฉพาะ
สงสารจัง แต่เราต้องทำเพื่อให้ท่านฤาษีกลับมาเหมือนเดิมให้ได้
ทั้งยังถวายบ้านหลังเล็กๆให้ที่ริมกำแพงวัง
ไปกันเถิดน้องหญิงน้องนางที่รักของข้าไปครองเรือนกันพี่จะทำให้เจ้ามีความสุขที่สุดได้เลยจ้ะ
โอ้ย นี่บ้านหรือรังหนูเนี่ย สกปรกอย่างนี้น้องอยู่ไม่ได้หรอกนะคะ สงสารจัง
เดี๋ยวพี่จะทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยจ้า
แต่เราต้องทำเพื่อให้ท่านฤาษีกลับมาเหมือนเดิมให้ได้
งั้นก็เร็วๆสิคะ น้องก็อยากพักผ่อนเหนียวตัวไปหมดแล้วเนี่ยอยากล้างตัวด้วย
โอ้ย
จ้าจ้าจ้าพี่จะยกน้ำไปให้เดี๋ยวนี้แหละจ้า
นี่บ้านหรือรังหนูเนี่ย สกปรกอย่างนี้น้องอยู่ไม่ได้หรอกนะคะ
เมื่อทำความสะอาดเรือนเสร็จพระฤาษีก็ถูกใช้ให้ไป
ได้เลยจ้า เดี๋ยวพี่จะทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยจ้า
งั้นก็เร็วๆสิคะน้องก็อยากพักผ่อนเหนียวตัวไปหมด
ขนเครื่องเรือนมาจากพระราชวังอีก
โอ้ยขนมาตั้งสามรอบละจ้าจ้า
แล้วเนี่ยอยากล้างตัวด้วย
ไม่หมดสักที
จ้าพี่จะยกน้ำไปให้เดี๋ยวนี้แหละจ้าแต่เพื่อความรักของเรา
เฮ้ยเหนื่อย เมื่อทำความสะอาดเรือนเสร็จพระฤาษีก็ถูกใช้ให้ไปขนเครื่องเรือนมาจากพระราชวังอีก
ทำได้
ท่านฤาษีทำอะไรเนี่ย
โอ้ยขนมาตั้งสามรอบละ
อันเนี้ยน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม
ไม่หมดสักที
ช่างน่าขันยิ่งนะ
เฮ้ยเหนื่อย
เห็นแล้วหดหู่ใจเนี่ย
แต่เพื่อความรักของเรา
พระฤาษีคนเดิมหายไปไหนกันเนี่ย
ทำได้ เจ้าพวกนี้มันจะวิจารณ์เราไปถึงไหนเนี่ย เฮ้ย รีบขนดีกว่าขี้เกียจจะได้ยิน
ท่านฤาษีทำอะไรเนี่ย อันเนี้ยน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม
พระฤาษีทำงานรับใช้พระนางมุทุลักขณาตั้งแต่
ช่างน่าขันยิ่งนัก
เห็นแล้วหดหูใจเนี่ย
เช้าจนตะวันใกล้อัสดง
พระฤาษีคนเดิมหายไปไหนกันเนี่ยเจ้าพวกนี้มันจะวิจารณ์เราไปถึงไหนเนี่ยเตียงนอนน้องหญิงนี่หนักจริงๆ
โอ้ หลังจะหัก เฮ้ย รีบขนดีกว่าขี้เกียจ
โอ้ยจะได้ยินหนักทั้งเหนื่อย
ทั้ง
พระฤาษีทำงานรับใช้พระนางมุทุลักขณาตั้งแต่เช้า
แต่ไม่เป็นไรเราต้องทนไว้ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวก็ถึงเวลาแห่งความสุขของเราแล้ว
จนตะวันใกล้อัสดง เมื่อตะวันตกดิน
โอ้ หลังจะหักเตียงนอนน้องหญิงนี่หนักจริงๆ
พระดาบสก็ถูกไล่ไปอาบน้ำชำระกายให้สะอาดเหมือนมารดาบังคับบุตรน้อยซึ่งท่านก็ทำตามโดยง่าย
โอ้ยทั้งหนักทั้งเหนื่อย แต่ไม่เป็นไร เราต้องทนไว้ ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวก็ถึงเวลาแห่งความสุขของเราแล้วพี่อาบน้ำเสร็จแล้วถึง
น้องหญิง
เมื่อตะวันตกดิน
เวลาของเราหรือยังจ๊ะ
พระดาบสก็ถูก
มามา
ถึงตอนนี้แล้ว
ไล่ไปอาบน้ำชำระกายให้สะอาดเหมือนมารดาบังคับบุตรน้อยซึ่งท่านก็ทำตามโดยง่าย
ท่านยังไม่รู้ตัวอีกหรือ ขอให้พระคุณเจ้าดูตัวเองใหม่ให้ชัดสิว่ายังเป็นนักบวชอยู่หรือไม่
น้องหญิง
เมื่อพระนางมุทุลักขณาเตือนให้รู้ฐานะ
พี่อาบน้ำเสร็จแล้วถึงเวลาของเราหรือยังจ๊ะมามา
พระฤาษีก็มีสติพิจารณาก้มลงมองร่างกายของตัวเอง
ถึงตอนนี้แล้วท่านยังไม่รู้ตัวอีกหรือ ขอให้พระคุณเจ้าดูตัวเองใหม่ให้ชัดสิว่ายังเป็นนักบวชอยู่หรือไม่
บัดนี้ มิเหลือคุณสมบัติของนักบวชอยู่เลยแต่เป็นร่างกายที่ตรากตรำทำงานเตือนให้รู้ฐานะจิตใจที่เต็มไปด้วยราคะพิจารณาก้มลง
เมื่อพระนางมุทุลักขณาเตือนให้รู้ และ พระฤาษีก็มีสติ
โอ้
มองร่างกายของตัวเอง
เราเนาะสู้เพียรภาวนามานานปีกลับพ่ายแพ้ต่อกามราคะยอมทำทุกอย่างดังเสียสติไม่กลัวราชอาญาไม่อายต่อคำครหาไม่หวั่นเกรงนรกอเวจีเลยเนาะโอ้
บัดนี้ มิเหลือคุณสมบัติของนักบวชอยู่เลย แต่เป็นร่างกายที่ตรากตรำทำงานมาทั้งวัน และจิตใจที่เต็มไปด้วยราคะ เมื่อพระฤาษีรู้สึกดีชอบจึงรีบขออภัยต่อพระนางมุทุลักขณา
เราเนาะสู้เพียรภาวนามานานปีกลับพ่ายแพ้ต่อกามราคะยอมทำทุกอย่างดังเสียสติไม่กลัวราชอาญาไม่อายต่อคำครหาไม่หวั่นเกรงนรกอเวจีเลยเนาะ
จากนั้นก็รีบเข้าเฝ้าและถวายพระมเหสีคืนต่อพระเจ้าพรหมทัต พระโพธิสัตว์เจ้ากำหนดสติดีชอบเป็นสมาธิขออภัยต่อพระนางมุทุลักขณา
เมื่อพระฤาษีรู้สึกวางจิต จึงรีบขออภัยอภิญญาก็กลับคืนมาดังเดิม
จากนั้นก็รีบแสดงธรรมและถวายพระมเหสีปริยายแล้วพระเจ้าฤาษีก็เหาะกลับยังป่าหิมพานต์เจริญภาวนาไปจนสิ้นอายุไขในโลกมนุษย์แล้วจิตญายังพรหมโลกด้วยกุศลธรรมเมื่อแสดงธรรมถวายเป็นอเนกปริยายแล้วแสดงพระธรรมเทศนาด้วยชาดกนี้จบลง
เมื่อเข้าเฝ้า ถวายเป็นอเนก คืนต่อพระเจ้าพรหมทัต พระโพธิสัตว์เจ้ากำหนดสติวางจิตเป็นสมาธิญาณ อภิญญาก็กลับคืนมาดังเดิม เมื่อพระพุทธเจ้า พระฤาษีก็เหาะกลับยังป่าหิมพานต์หนุ่มผู้หลงไหลในกามกิเลสก็บรรลุธรรม
ภิกษุเจริญภาวนาไปจนสิ้นอายุไขในโลกมนุษย์หลุดพ้นความทุกข์ยังพรหมโลกด้วยกุศลธรรมในพุทธกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตกำเนิดเป็นพระอานนท์ธรรมเทศนาด้วยชาดกนี้จบกำเนิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรี
แล้วจุติยังณที่นั้น เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมพระนางมุทุลักขณาลง ภิกษุหนุ่มผู้หลงไหลในกามกิเลสก็บรรลุธรรมหลุดพ้นความทุกข์ณที่นั้น
พระฤาษีเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในพุทธกาลสมัย
เอกาอิจฉา
พระเจ้าพรหมทัตกำเนิดเป็นพระอานนท์
ปุเรอาสิ อลัตธา
พระนางมุทุลักขณา
มุทุลักขณา
กำเนิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรี
ยะโตสัทธา อาลารักขังอิจฉาอิจฉัง
พระฤาษีเสวยพระชาติเป็น
วิชายะ
พระพุทธเจ้า
ครั้งก่อน
ยังไม่ได้พระนางมุทุลักขณาปุเรอาสิ
เอกาอิจฉา ความปรารถนามีอย่างเดียว
อลัตธา มุทุลักขณา
ครั้นได้พระนางผู้มีเนตรสวยงามเข้า
ยะโตสัทธา
กลับยิ่งปรารถนา
อาลารักขังอิจฉาอิจฉังวิชายะถะ ครั้งก่อนยังไม่ได้พระนางมุทุลักขณาความปรารถนามีอย่างเดียวครั้นได้พระนางผู้มีเนตรสวยงามเข้ากลับยิ่งปรารถนา